Habits นะคะ ดีมากทุกคนมันจะเหมือนเป็นแบบ มันเป็นการเปลี่ยนนิสัยเราเล็กๆ จากแบบจากเรื่องเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยเออ
เขาถามว่าเราของเล่นต้องมีไหมอุ้ยบูลลี่นะคะ
Atomic Habits
กดแบนนะคะ <laughs> คือมีได้เท่าที่ชอบดีกว่าพี่ทอยแค่รู้สึกว่า อันเนี้ยอยู่ในเจนที่มีลูกแล้วด้วยนะหมายถึงว่าผ่านมาอายุยังไม่เยอะแต่หมายถึงว่าเราได้ใช้ชีวิตแล้วได้ไปเที่ยวได้ซื้อของแบรนด์เนมได้ช้อปปิ้งได้มีของเล่นอ่ะพอสุดท้ายอ่ะของบางอย่างอ่ะเราก็เหมือนไปเดินย้อนกลับไปซื้อมาทำไม
ซื้อมาทำไม
ซื้อมาทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยแบบมัน ไม่ต้องมีมันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออคือชื่นชมของบางอย่างอ่ะมันอยู่บนเชลฟ์อ่ะมันก็สวยดี
ใช่
แต่มันกลับบ้านมามันก็ไม่สวยขนาดนั้นหรอกเหมือนเวลาเข้าไปลองเสื้อผ้าในห้องแต่งตัว สวย กระจกมันดีค่ะนึกออกปะหอมเลยอย่างเงี้ยแกเดินเดินลองเดินออกมานิดนึงแล้วไปเข้าห้องน้ำดู ไม่เหมือน เขาบอกว่า ขอถามน้องอุ้ม
ว่า
ถามได้ไหมล่ะเขาถามว่าแบบ เนี่ยเขาถามอะไรไม่โน
น้ำหนักเท่าไหร่
โอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เขาถามว่า อันนี้แบบ
อ๋อ เมื่อกี้มีคำถามว่า move on ยังไงกับการสูญเสียคุณแม่ใช่ไหมคะ เพราะว่าน้องเพิ่งเจอการสูญเสียมาเหมือนกัน เอาจริงๆ อุ้ม move on ไม่ได้สารภาพเลย <laughs> คือมันเป็นแค่ แค่ความรู้สึกที่ว่า โอเคเราไม่มีเขาแล้ว แล้วมันแค่เราเราต้องใช้ชีวิตให้ดี เพราะว่า อุ้มอะรู้ว่าแม่อยากให้เราใช้ชีวิตให้ดี แบบอยากให้เรามีความสุขอะไรเงี้ย
เออไม่เป็นไร เธอ นี่เหมือนพอดแคสต์แล้วนะ อันนี้เหมือนพอดแคสต์แล้วนะนี่นี่ว่าพี่อุ้มจะ sensitive นิดนึงเพราะว่าเราเพิ่งไปถ่ายรายการมาแล้วเขาก็ ถามเรื่องนี้นิดนึง เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะคะอุ้ยคำถามนี้ยากนะคะโอ้ยมงลงแป๊บนึงนะคะวงแตกแต่อยากเดี๋ยวแป๊บนึง วงแตก
ทิชชู่แบบ
ทิชชู่นี้คือซับอยู่แน่นอนน้องมันไม่ยุ่ย
ฮะ
ไม่เป็นไรคือไม่ได้ คือแต่จริงๆอยากให้ตอบเรื่องนี้แล้วก็พี่อุ้มอ่ะก็เข้มแข็งอ่ะให้พี่อุ้มตอบ แล้วเดี๋ยวพี่ทอยจะสรุปให้ในฐานะพิธีกรนะคะ
คืออ่ะถ้าใครเจอการสูญเสียมาอุ้มเสียใจด้วยนะคะ เราก็อยากบอกว่าแบบเป็นกำลังใจให้จริงๆ เพราะว่ารู้ว่ามันหนักมากๆ แล้วก็ มันเป็นการของอุ้มอ่ะมันเป็นการสูญเสียที่ไม่มีใครได้ตั้งตัวเลย เพราะคุณแม่ไม่ได้ป่วย แล้วอยู่ๆคุณแม่เขาก็หลับไปเฉยๆ ก็เลย มันเป็นอะไรที่มันกระทันหันแล้วไม่ว่าจะอุ้มหรือพี่ชายหรือคุณพ่อหรือทุกคนในครอบครัวทุกคนแบบใจหายกันหมดเลยแล้วมันก็ปุบปับมากๆอย่างเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราแบบ อยู่ได้หมายถึงว่าเราก็ยังใช้ชีวิตของเราได้เพราะว่าเรารู้ว่า ตัวแม่อุ้มเองอ่ะเขาก็ไม่อยากให้เราเสียใจขนาดนั้นแบบว่าเขาก็อยาก
แม่เป็นคนสนุก
ใช่คือแม่ไม่ชอบสีดำไม่ชอบให้ร้องไห้ตอนงานศพอ่ะไม่มีใครร้องไห้เลยทุกคนแบบ
จริง
อุ้มพี่ทอย เฮียอุ้มเองหรือแบบป๊าป๊าอะไรเงี้ยไม่มีใครร้องไห้เลยเพราะเราทุกคนรู้ว่าว่าแม่เขาไม่ชอบให้ใครเสียใจเขาไม่ชอบสีดำเขาไม่อยากให้งานเขามันดูหม่นหมองอะไรเงี้ยก็เลยเป็นดอกไม้สีม่วง
เออเหมือนทุ่งดอกไม้ที่กลับมาบ้านแล้วนี่ป่วย <laughs> เพราะว่าเรารักแม่มากเลยโอ้โหแม่หนูจะเอาดอกไม้มาลงให้แม่แบบครึ่งสวนเต็มที่เป็นภูมิแพ้วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามแพ้เกสรดอกไม้แต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะคะพี่ทอยสรุปให้ในฐานะเป็นพี่ละกันว่าแบบ
ใช่ ใช่
พี่ทอยว่าเรื่องแบบเนี้ยมันไม่มีใคร move on ได้หรอกหมายถึงว่าอุ้มก็เสียแม่พี่ทอยก็เพิ่งเสียเพื่อนสนิทไปเหมือนกัน
อืม
พี่ทอยว่ามันไม่ได้มีใคร move on ได้เพียงแต่ว่าคนที่อยู่อ่ะต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติเนาะหมายถึงว่า
ใช่
ทุกทุกด้านของชีวิตแบบเหมือนเหรียญมันก็ยังมีสองด้านใช่ไหมเราก็ต้องคิดแบบเหมือนเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรบางทีเราก็ต้องคิดว่าถ้าเป็นเราบ้างล่ะถ้าเราเป็นคนที่จากไปอ่ะ อย่างพี่ทอยอ่ะพี่ทอยก็มีลูกเหมือนกันเนาะแล้วก็อ่ะมีน้องที่สนิทก็จะบอกทุกคนเสมอว่าถ้าวันนึงเราจากไปอ่ะอยากให้เราคิดถึงแต่แบบสิ่งที่ดีคือเธอไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบ
ไม่ต้องเออไม่ต้องเสียใจ
ร้องไห้ไม่ต้องคือเราอยากให้ทุกคนน่ะรู้ว่าที่ผ่านมามันดีแล้วแบบว่าเรามีความรักให้กันมันดีแล้วแล้วก็ให้ไปใช้ชีวิตในแบบ
ใช่
เซนซิทีฟเหมือนกันหมายถึงว่าถ้าเป็นพี่ทอยมีลูกใช่ไหมพี่ทอยก็จะรู้สึกว่าให้ไปใช้ชีวิตที่อยากใช้เออพี่ทอยว่าแม่ก็น่าจะคิดกับอุ้มแบบนี้เหมือนกัน
อืม ใช่ มันก็เลยทำให้อุ้มอ่ะรู้สึกว่าโอเคอุ้มอยู่ได้อุ้มจะอยู่ให้ได้หมายถึงว่าเราก็จะเราก็บอกเขาแหละว่า
ใช่
ไม่เป็นไรหนูจะใช้ชีวิตตัวเองให้ดีไม่ไม่ต้องห่วง
ใช่
เราจะแบบทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดแบบแม่ไม่ต้องห่วงให้อยากให้เขาภูมิใจแล้วรู้ว่า
เราเรา
ไม่ว่าเราทำอะไรอ่ะเขาก็ support เราเสมอ
ใช่ใช่แล้วก็ โชคดีหมายถึงว่า เอ่อในจังหวะเนี้ยในในช่วงเนี้ยพอดีช่วงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของพี่อุ้มอ่ะ เราได้มาเจอกันพอดีเนาะหมายถึงว่า
อืม
เจอกันมาตั้งนานแล้วอุ้ยมันมาถึงเรื่องนี้ได้ยังไงอ่ะหมายถึงว่าเจอกันมาตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่เคยแบบว่า ไม่เคยคุยกันแบบจริงจังอ่ะไม่เคยมา
อ่าใช่
ดูแลกันหมายถึงกับพี่กรณ์กับอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือเหมือนเป็นน้องคนนึงที่เราเคยเจอแต่มันเหมือนเป็นช่วงที่แม่อ่ะเขา เขารู้สึกว่าโอเคอยากให้น้องอ่ะไปทำนู่นนั่นนี่หลายอย่างหมายถึงว่าอยากให้น้องได้ออกไปใช้ชีวิตนอกจากการทำงานอย่างเดียวอยากให้มีเพื่อนอยากให้มีคนดูแลอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็รู้สึกว่าเออแม่ก็แบบ โตแล้วหมายถึงว่าอายุเยอะแล้วได้พักผ่อนบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่เราก็ได้มีโอกาสเข้ามาดูพอดีแล้วก็ถามว่ามันก็ เป็นจังหวะพอดีที่แบบได้ดูแลกันแล้วมันก็เหมือนแบบพี่ทอยเหมือนได้น้องเพิ่มคือบอกแม่ตลอดคือแบบว่าเออเป็นลูกคนเดียวก็เลยเหมือนแบบมีทั้งน้องชายแล้วก็มีทั้งอุ้มเพิ่มขึ้นมามันก็เลยอยู่ด้วยกันวนๆไปก็เลยบอกแม่ตลอดเออเออไม่ต้องห่วงอะไรอย่างเงี้ยแล้วอุ้มก็ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบน่าเป็นห่วงอะ <laughs> เออจริงๆแล้วคือแม่แล้วคืออย่างพี่ทอยอะพี่ทอยก็จะเซนซิทีฟเรื่องแม่เพราะว่าคุยกับแม่ตลอด ก็เลยรู้ว่าโอเคแม่เป็นห่วงอะไรแม่เป็นห่วงเราก็เลยคุยกันแล้วก็มีอะไรก็คุยกันแค่นั้นเองทุกคนพี่ทอยว่าเวลาเราเกิดเรื่องอะไรแบบเนี้ย เราบอกให้คนอื่นฟังได้นะหมายถึงว่าน้องคนเมื่อกี้นะคะ
ที่พบกับการสูญเสีย
คือ เราสามารถแชร์เรื่องเนี้ยให้คนที่เป็นเพื่อนเราฟังได้หรือว่า
อืม
บางทีอะ เขียนโน้ตไว้ในไดอารี่อ่ะเหมือนระบายมันออกมาอย่าอย่าเก็บมันเอาไว้หมายถึงว่าถ้าจะต้องรู้สึกว่าจะต้องร้องไห้ก็ร้องมันออกมาเลยแต่ว่า
อืม ใช่
ร้องเสร็จแล้วก็โอเคไม่เป็นไรไปกินข้าวไปใช้ชีวิตอย่างตอนที่ ตอนนั้นอ่ะเรากินข้าวทุกวันอ่ะหมายถึงว่าป้ากบอ่ะ <laughs> เป็นผู้ขับเคลื่อนแบบหลานป้ากบทองต้องอิ่มได้เลยค่ะเช้ามาแล้วกินไข่กระทะกินนั่นนี่นู่นคือเราก็ทำทุกอย่างอ่ะให้มันไม่ต้องแบบคือ
ใช่
เราเสียความรักของเราไปคนหนึ่งแล้วใช่ไหมเราก็อย่าเพิ่งแบบอย่าอย่าสูญเสียความรักตัวเองไปอ่ะพี่เราว่าเรื่องเนี้ยมันสำคัญที่สุดซึ่งอุ้มอ่ะ
ใช่
ใช้ชีวิตได้ดีมากๆมั่นใจว่ายังไงแม่ก็ไม่เป็นห่วง
อืม นั่นแหละ
นั่นแหละแล้วแฟนคลับเราก็น่ารักด้วย
ใช่ แต่จริงๆ คือตอนนั้นอะเป็นช่วงเวลาที่ได้รับความรักเยอะมากๆ มันทำให้รู้ว่าแบบ คนรอบตัวเราแบบน่ารักมากๆจริงๆอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณพี่ทอยด้วย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะคะเพียงนะคะพอละ
ขอบคุณทุกคนด้วยที่ส่งกำลังใจมานะคะ คืออยากบอกว่า คือต่อให้อุ้มไม่ได้ไปตอบอะแต่ทุกอย่างมันแบบมันมีความหมายกับอุ้มมากๆ แบบรับรับรู้ได้จริงๆว่าทุกคนส่งกำลังใจมาเลยแล้วมันสำคัญจริงๆ ก็สำหรับน้องที่ใครก็ตามที่ได้พบกับความสูญเสียก็อยากให้รู้ว่าเอออุ้มเป็นกำลังใจให้จริงๆนะ
ใช่แล้วเราก็ต้องรู้จักตั้งหลักคือเราไม่มีทาง ร้องไห้ตลอดไปอ่ะชีวิตมันก็จะขึ้นลงอ่ะมันก็จะมีวันที่เสียใจมีวันที่เศร้าใจมีวันที่คิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
แต่ว่าอยากให้รู้ว่าแบบอย่าไปจมอยู่กับมันอ่ะหมายถึงว่าพอเราไปจมอยู่กับมันอ่ะคิดดูดิถ้าสมมติเป็นพี่ทอยอ่ะพี่ทอยแบบวันนึงพี่ทอยขอขึ้นไปเป็นนางฟ้าแล้วกันนะคะซึ่งไม่รู้ว่าในชีวิตเนี้ยใช้ชีวิตดีพอที่จะขึ้นข้างบนหรือลงข้างล่างอ่ะแต่ว่าก็เอาเป็นว่าแบบก็อยากให้ทุกคนอ่ะใช้ชีวิตแบบมีความสุขหมายถึงว่าเธอก็
อืม
บางทีเราก็อาจจะมองไม่เห็นฉันอาจจะตามเธอไปก็ได้แล้วเธอก็ไปเที่ยวด้วยฉันก็เหมือนได้ไปเที่ยวด้วยเธออย่าจมปักอยู่แต่บ้านแต่ห้องอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ให้เราคิดว่าเออใช้ชีวิตเผื่อเขาแล้วกัน
ใช่เออใช่
ให้เขามองมาแล้วเขาไม่เสียใจว่าเขาทำให้เราเสียใจอ่ะอืม
เอออะไรอย่างนั้นต่อให้จะคุยกับตัวเองบ้างเหมือนอย่างตอนแบบอ่ะ แม่ใช่ไหมแม่พี่อุ้มพี่ทอยก็จะแบบแม่กินอันนี้ไหมล่ะแบ่งกันละกันคุยเองคุยกับตัวเองแต่ว่าก็แบบ
ใช่อุ้มก็คุยอืม
ก็มันก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นน่ะ
ใช่ใช่ถ้าอยากร้องไห้ก็ร้องเถอะค่ะมันไม่ไม่ผิดไม่ได้เป็นไรมันไม่ได้เห็นถึงว่าแบบเราอ่อนแอหรืออะไรเงี้ยไม่เป็นไรร้องไปเลยมันก็ความรู้สึกหนึ่งที่มันผุดขึ้นมาในใจเราแต่ว่าถ้าเราได้ระบายมันออกไปมันจะค่อยๆดีขึ้นแต่ถามว่าไอ้ความเสียใจมันหายไปไหมเรา
เนาะ ใช่ ถูก
move on ได้ไหมบอกเลยว่าไม่ไม่ได้ <laughs> อุ้มก็ move ไม่ได้เหมือนกัน
เออแต่ว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นหมายถึงว่าเราจะร้องไห้น้อยลง
ใช่ เราจะอยู่กับสิ่งนี้ได้
เราจะคร่ำครวญน้อยลงเราจะรู้สึกว่าแบบทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดกับฉันคือทุกอย่างมันต้องใช้เวลาพี่ทอยว่าทุกเรื่องในชีวิตมันต้องใช้เวลาหมด
อืม อืมแค่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องพ่อแม่เรื่องอะไรก็ตามอ่ะ
ใช่ แค่มีสตินั่นแหละ มีสติว่าแบบเออเราทำอะไรอยู่นี่สิ่งนี้คือ ดีกับเราไหมหรือดีกับคนรอบข้างไหมหรือแบบเราทำสิ่งนี้แล้วมันจะเป็นผลอะไรอะแค่มีสติกับการใช้ชีวิต เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะทุกคน
โอเคจบ topic นี้นะคะเป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะซึ่งอีกกี่นาที เอาในการไม่เป็นใจหง่ายขึ้นมาแล้วมันยังไม่เปิดอีก
มือถือ อ๋อมือถืออยู่
อีก เนี่ยทุกคนมันจะไปเสียใจได้ยังไงวันวันนึงอะ
จะดูเวลาแล้วแบบมือถืออยู่ไหนอ๋ออยู่ไลฟ์อยู่ค่ะ
สติคืออีก มันมากี่โมงนะทุกคนสองทุ่ม
สองทุ่มครึ่งตอนนี้อีกยี่สิบนาทีนะคะ
ครึ่งใช่ไหม เรา จะมีอะไรนะอะไรนะอีกห้านาทีเตรียมไปเทรนอ่ะอีกห้านาทีอ่ะมีคำถามไหนอีกไหมคะ คุยกันเรื่องสนุกสนาน
ใช่ ทุกคนถ้า
แต่เมื่อกี้นะทุกคนทุกคนฟังนะคำถามน้องคนเมื่อกี้มันถามได้นะไม่ต้องไปแบบ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องไปไปแบบไปว่าว่าเออแบบเป็นเราเราจะไม่ถามคำถามนี้พี่ทอยบอกไว้ก่อนเพราะว่าทุกคนอ่ะมันเป็นเรื่องที่คนต้องเจอ
ใช่ใช่
ซึ่งเราอ่ะถ้าพี่ทอยอ่ะไม่อ่านอ่ะไม่ว่าจะเม้นไหนก็ตามถ้าเราไม่อ่านอ่ะบางทีเราก็ไม่สะดวกตอบเราก็จะไม่ตอบแต่อันเนี้ยคือพี่ทอยอ่ะมั่นใจว่าพี่อุ้มอ่ะสามารถตอบได้พี่ทอยก็ช่วยเป็น guideline ได้ก็ถือว่าแบบเราก็ ช่วยช่วยกันไปให้ความสุขกันไปแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กันและกันเนาะ
ใช่ มีคนถามเจอน้องเกลเป็นไงบ้าง
เกลแน่นมาก
น่ารักว่ะ ตัวแบบอืม
เกล <laughs> คือบรรยากาศมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนอันที่พี่ชอบที่สุดคือตอนที่เกลแบบว่าบอกว่ามีจระเข้อะ
เป็นจระเข้ <laughs> คือมันเป็นตอนที่
คือสมมุติอยู่ในห้องอ่ะพี่อุ้มเล่า
อ่ะเป็นตอนที่ทุกคนอะอยู่ในห้องแหละแล้วเราอะเข้าไปแกะผมไปอ่ะ
ใช่ไปหาจันเอก
เออไปหาจันเอกเป็นเป็นเป็นพี่ช่างผมนะคะแล้วก็แบบนั่งแกะผมอยู่แล้วอุ้มก็นั่งแล้วเกลอะอยู่บนโซฟาใกล้ๆแล้วก็บอกว่าจระเข้ จระเข้อยู่ตรงพื้นแล้วทุกคนต้องยกขา
เออ แล้วทุกคนก็ยกขาแล้ววิ่งหนีกันรอบห้องคือคิดดูผู้ใหญ่ประมาณเจ็ดคนนะทุกคนกรี๊ดแล้วอ้าจระเข้จระเข้อย่างเงี้ยเกลก็สนุกแล้วเราก็เป็นกันไปหมดทั้งห้องเหมือนอุปทานหมู่
ใช่ แล้วตอนนั้นจังหวะหลังจากเหตุการณ์วุ่นวายผ่านไปเกลจะลงโซฟาทุกคนก็แบบจระเข้
เอออย่าลงจระเข้เกลก็ตกใจทีนี้เกลไม่ตกใจจระเข้ตกใจเสียงผู้ใหญ่หกเจ็ดคนในห้องทุกคนกรี๊ดอย่าลงจระเข้
ทุกคนเห็นภาพเดียวกันอะทุกคนมันเหมือนในห้องเรียน acting อะที่แบบเห็นภาพเดียวกันว่ามีจระเข้อยู่ตรงพื้นอะ
จริง ว่าจระเข้กำลังวิ่งมากำลังจระเข้กำลังจะกินอาหารจระเข้ขออาหารคือตลกมากจริง
เกลน่ารักมากเป็นเด็กที่ energy แบบเยอะมากๆคือเหมือนเหมือนออก้าเวอร์ชันผู้หญิงที่พี่ทอยบอกอะ
จริงคือแต่เกลอะไม่รู้เป็นเพราะเป็นเด็กผู้หญิงหรือว่าเขาแบบว่า เจอคนเยอะ
อืมอืม
ออก้าก็เจอเยอะเหมือนกันแต่ว่าเกลพูดเก่งหมายถึงว่าพูดชัด
อืม อ๋อพูดชัดในอายุเท่ากันใช่ไหม
กว่าตอนนี้เกลน่าจะสองขวบ กว่าแต่ตอนออก้าคือออก้าแบบเข้าอนุบาลเทอมสองแล้วด้วยซ้ำมาอนุบาลถึงจะพูดชัดอะ
อ
เออแต่เกลือะพูดชัดแล้วก็แบบคุยเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเขาก็เหมือนแบบชัดเจนในความรู้สึกอะแต่จริงๆนี่มีแบบพี่ชมเป็นไอดอลในการเลี้ยงลูกนะหมายถึงว่าเพราะว่าเขาคลอดสายฟ้ากับพายุมาก่อนแล้วพี่เราก็เพิ่งมีลูกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอุ๊ยคุณแม่เลี้ยงลูกเก่งมาก
ม อืม
ในแม่เลี้ยงพี่อุ้มเป็นผู้ช่วยคุณพลอยหรือเป็นโคนันคะ
เป็น
เป็นคนฉลาดค่ะ จริงแกงนี้เขาเป็นคนฉลาด
เป็นคนขี้สงสัย ทุกคนแต่ถ้ามีใครว่างนะคะในแอปดำคืนนี้หลังละครจบนะคะเราจะไป
เสร็จแล้ว
ชิดแชทกันในแอปดำนะคะมี
ใช่ ใช่ไปพูดคุยกันต่อ
มีเพื่อนเพื่อนคนอื่นด้วย ไปพูดคุยกันได้นะคะเรื่องละคร
มีพีคมาด้วยแล้วก็มีอาปิ่นที่แน่ๆพีคมาแน่นอนแล้วก็มีอาปิ่นมานะคะ
อืม พี่ทอยสวยมากพี่อุ้มพี่ทอยสวยมากขอบคุณนะคะ
พี่ทอยแต่งหน้าค่ะผู้หญิงนะทุกคนเราต้องแต่งหน้ามันสวยเลยมันจะสระผมเขาบอกว่าถ้าเรารู้สึกว่าไม่สวยให้ลองสระผมดู
ใช่ อ๋อลองค่ะผม
ถ้าสุขภาพผมเราดีเราจะดูสวย ตะกร้าใหญ่มากจริงทุกคน เขาซื้อของเขาเองที่เราตกใจเหมือนกันตอนเขาแกะออกมาตกใจเหมือนกัน
ไม่ คืออุ้มอยากได้ตะกร้าที่มันแยกผ้าได้เลยอ่ะ มันก็เลยใหญ่
อ๋อโอเค
มันมีสามช่องทุกคน มันเป็นตะกร้าที่แบบแบ่งเป็นสามแบบสามอัน แยกผ้าขาวผ้าสีผ้าดำอะไรแบบนี้ มันก็เลยอันใหญ่แต่ถามว่า มันก็คงใช้ไม่เต็มหรอกอุ้มก็ต้องซักก่อนอะ
เหมือนนางเอกพูดแม่น้ำโขงเลยใช่ค่ะนี่ค่ะอุ้มอิษยานะคะเป็นนางเอกพูดแม่น้ำโขงนะคะ
อุ้มเอง โอ้ย
ฝากไปดูแม่เลี้ยงก็ได้ค่ะ
ฝากดูแม่เลี้ยงด้วยนะคะ คืนนี้สองทุ่มครึ่งนะคะ จริงๆมันฉายทุกวันจันทร์อังคารนะคะทุกคนสองทุ่มครึ่งค่ะ
น้องอุ้มต้องร้องเพลงแล้วแหละคืนนี้ถูให้พีคร้องได้ไหม
ฮะ
พีคร้องได้คนเดียวอ่ะเดี๋ยวอุ้มตบมืออุ้มลองตบมืออุ้มลอง
คือถ้า
ให้พีคร้องเนี่ยให้อุ้มตบมือ เธอไม่หืมแสดงว่าเธอไม่ได้เข้าครั้งที่แล้วเนาะที่ร้องเพลง Happy Birthday วันเกิดพีคอะ
ทุกคนครั้งที่แล้วอ่ะมันมี space กะ มันมี chit chat กันในแอปดำเนี่ยแหละ
ใช่ใช่ใช่
เราก็มีเนี่ยมีพี่ทอยมีอุ้มมีพีคแล้วก็มีแฟนๆทุกคนใช่ไหมคะแล้วมันเพิ่งผ่านวันเกิดพีคไปไม่นานเราก็เลยอยากจะร้องเพลง Happy Birthday ทีเนี้ยพอนับห้าสี่สามสองแล้วขึ้นไม่พร้อม
ไม่พร้อม <laughs> ไม่แค่นับอะคนนี้เริ่มห้าคนนึงเริ่มหนึ่งอะเอางี้แล้วกันพี่ว่าเริ่มหนึ่งสองอุ้มห้าสี่สามเออไม่ต้องนับไม่ต้องร้องพี่บอก
อ่ะแล้วพอแบบอ่ะเอาใหม่หนึ่งสองสามไม่พร้อม
หน่อยเป็นหน่อย วันนั้นตลกมาก
ถ้าทุกคนว่างก็ฝากไปปั่นเทรนในแอปดำด้วยนะคะทุกคนแม่เลี้ยง อี พี หกนะคะคืนนี้
อ่ะเดี๋ยวเราจะอ่ะรอดูเรื่องเงินงานความรัก
แต่ที่อยากให้ทุกคนดูคืออยากให้ทุกคนดูสด อ๋อเงินงานความรักอันน่าจะมาปีหน้าเลยค่ะทุกคนน้องก็อยากดูเหมือนกัน
ใช่
ดูแม่เลี้ยงไว้ก่อนนะคะ ฝากดูแม่เลี้ยงไว้ก่อนนะคะ
ใครคิดถึงเทศอุ้มไปย้อนดูนะคะช่องแอปแดง Character Channel นะคะ
ใช่
มีตั้งสอง อี พี ไปดูได้ อาปิ่นมาปั่นเทน โอเค
ไลฟ์กับเทศหน่อย
สรุป สขอตอบนะคะสรุปว่าเราจะ chit chat กันไหมในแอปดำตอบ chit chat นะคะกี่โมงคราวที่แล้วมันเป็นสามทุ่มห้าสิบนาที
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นแบบหลังละครจบไม่เกินห้านาทีทุกคนเพราะว่าเราอยากเริ่มเร็ว
อ่ะ ใช่ คือถ้าละครจบปุ๊บทุกคนก็รอในแอปดำได้เลยเดี๋ยวไม่นานเราก็ขึ้นพูดคุยกันค่ะ น้องอุ้มมีด้อมไหมลูกมีค่ะด้อมหนูชื่อ Carbs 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 มาจากคาร์โบไฮเดรตนะคะทุกคน เราก็ชอบกินมากๆชอบกินแป้งอ่ะ
ที่เราชอบกินอยู่ที่เราซื้อมา เกือบหกร้อยบาททั้งหมดนี้ถุงหนึ่ง
คืออุ้มตั้งชื่อนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบ คาร์โบไฮเดรตอะเป็นแหล่งพลังงานที่ดีของร่างกายเป็นแหล่งพลังงานสำคัญของร่างกายเราก็เลยเลือกชื่อนี้มานะคะ
ถูกต้อง เมื่อไหร่พี่ทอยจะจับไมกี้พี่จีน่าพี่อุ้มมาถ่ายคลิปด้วยกันคะ
ฮะ โอ้หมดนั่นเลยเหรอ
ตอบเลยเคยตอบชัดๆแล้วว่าพี่แยก <laughs> พี่จะแยกเขาออกจากกัน
ขอโทษด้วยทุกคนคืออุ้มไม่สามารถรับไหว
เราไม่สามารถ handle ไหวพูดคือทุกคนน่ารักนะทุกคนแบบอย่าแบบไปดราม่าอะไรนะแต่หมายถึงว่า
ไม่เกี่ยวกับเขาเกี่ยวที่อุ้มเองอุ้มอุ้ม handle ไม่ได้
เคยเห็นอุ้มเหม่อไหมไลฟ์ที่แล้วเห็นอุ้มเหม่อไหมไลฟ์นั้นถ้าไปถ่ายอ่ะอุ้มจะเหม่อแบบนั้นแน่นอน คือค่อนข้างเหม่ออะ
ไม่งั้นวันนั้นอุ้มอาจจะต้องนอนแบบเยอะๆอะ แต่น่าจะมัน
แต่น่าจะมันพี่ก็คิดอย่างนั้นแต่พี่คิดว่า
มันต้องมันแน่ ไม่แต่เดี๋ยวเราอาจจะแบบ match match กันหมายถึงว่าถ้าคิวเขาตรงกันอ่ะมันก็น่าจะได้แหละอืม
ก็เป็นมีความเป็นไปได้แต่แค่ว่าเราอะแค่รู้สึกว่าเขาว่าเป็นคนสนุกทั้งคู่หมายถึงว่าอันเนี้ยเป็นแบบพี่ทอยนะพี่ทอยจะชอบวาง
ใช่
character ไว้แล้วเขาเป็นคนแบบสนุกกันทั้งคู่อะหมายถึงว่าเขาสามารถ handle ทั้งรายการให้เราได้อะ แล้วถ้าเขามาพร้อมกันอะมันเสียของ หมายถึงว่าแบบเออ ทุกคนจะเห็น moment เนี้ยของแบบสมมติอะเห็นของไมกี้เต็มที่ ก็จะได้เห็นของไมกี้ไปเลยเต็มที่เห็นจีน่าก็จะได้เห็นแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย่
ใช
อยากไป fan meet fan meet ปีนี้ไม่ไม่รู้ไม่น่าจะมีคิดว่าเพราะว่าเรากำลังจะเดินหน้ากับการแบบทำงานหมายถึงว่าถ่ายละครถ่ายละครถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้อุ้มยังว่างแต่เดี๋ยวจะไม่ว่างแล้วค่ะทุกคน
ลำพังพี่จอบอุ้มก็ช็อตบ่อยมากแล้วอู๋ก็พูดจริงเกินเรื่องจริง ขอให้คุณพ่อปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะ ปีนี้จะมีหนังไหมอาจจะมีปีหน้าละมั้ง
อืมยังไม่รู้ว่ามันจะลงเมื่อไหร่
ลองดูไม่รู้เหมือนกัน ถ้ามารวมกันจีน่าสกายเป็นพิธีกรอ่ะก็ถูก
ก็จริงค่ะ
เป็นทุกไลฟ์อยู่แล้ว
ใช่
ทุกไลฟ์จีน่าเป็นคนเริ่มหมดเป็นตัวเปิด
กางเกงน่ารักมันมีแต่คนชอบกางเกงกางเกง slip to sleep นะคะเป็นอันเนี้ยเป็นกางเกงเป็นชุดนอนทุกคนมันมีเสื้อด้วยเป็นลายเดียวกันเป็นแขนยาวขายาวนะคะ ไป ตำกันได้ค่ะ มันใส่สบายจริง
แม่เลี้ยงมีกี่ อี พี คะ
สิบหกไหมคะใช่ไหม
ใช่มีสิบหก
สิบหกอี
อี พี
พี
อีกหนึ่งนาทีนะทุกคน
ใช
เราจะไปแล้วนะคะ
่ ใช่ค่ะ
แล้วฉันไม่กลับบ้านเหรอเนี่ย
อยู่จนประกอบเสร็จอะ
งงแล้วเหมือนกันตอนนี้
เอ้ยอุ้ม
เฮ้ยสิบเก้า อี พี อ๋อเขาบอกมีสิบเก้า อี พี อ๋อใช่ค่ะ
สิบเก้า อี พีค่ะ
สิบเก้า อีพี สิบเก้า อี พี ตามนั้นแหละทุกคน
ทำไมอุ้มเข้าใจว่าสิบหก
คิดเอง เราชอบคิดเองอยู่แล้วเราทำอะไรเราชอบคิดเองเออเองเหรอ
โอเค อุ้มขอโทษคือคืออุ้มให้ข้อมูลเท็จทุกคน fake news สิบเก้า อี พี นะคะ
เราชอบคิดเองเออเองปัญหามันอยู่ตรงนั้นแหละ กูดไนท์อะไรทุกคนไปดูแม่เลี้ยงก่อน
อุ้ยอย่ากูดไนท์เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวพอแม่เลี้ยงจบเรามา
อย่าเพิ่งกูดไนท์อีกสิบนาทีจะมาแล้ว
chit chat กันในแอปดำไงคะ
โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเจอกันในอีกแอปหนึ่งนะคะทุกคนไปดูละครให้สนุกนะ
ใช่
แล้วเดี๋ยววันหลังเรามาพอดแคสต์กันใหม่ในนี้แหละ
bye bye ฝากดูแม่เลี้ยง
บ๊ายบาย
อี พี หกด้วยนะคะ bye bye
หลบหลบหลบให้ทุกคนแคปอุ้มไว้ อันนี้ใส่อะไรต่ออ่ะอันนี้คือของ อะไร
bye bye